สำหรับพวกเราที่ลองมาแล้วจริงๆนะครับก็เกมที่5เราจะคุยกันอยู่4หัวข้อ จุดสำคัญของมันก็คือ ก็พวกเราลองมาจริงๆนั่นแหละ แล้วทั้ง4หัวข้อนี้นะครับ จะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการลองของผม คือตลอดชีวิตที่ผ่านมาของผมเนี่ยจะเป็นลักษณะของชีวิต ลุ่มๆดอนๆขึ้นๆลงๆคือเหมือนจะดีได้แต่มันก็ดีไม่ได้ มีห้วงเวลาชีวิต แบบ หลายๆปีเลยแหละที่หลงผิดไปแต่ด้วยการที่ต่อยอดจากการที่เราจำล็อกสิ่งดีๆแล้วมาพัฒนาต่อสักระยะหนึ่งเนี่ยเดือนมีนาคม 2565 ผมค้นพบ การทำบางอย่างที่สำคัญมากๆไปคุยหัวข้อที่1เลยครับ มันคือการที่เราเนี่ยตีกรอบพลังดี แปลว่าอะไรครับแปลว่าเรามีเวลาว่างจะเป็นหลักนาทีหลักชั่วโมงหรือเป็นหลายวันก็แล้วแต่ เรามาฝึกที่จะให้มีพลังดีเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวของเราจริงๆแล้วเวลานำมาใช้นะครับเวลาเรามีพลังดีเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันเหมือนกับเต่าหดหัวแปลว่าเรามีเกราะครับ มีเกราะอย่างเช่นถ้าเราไปเจออะไรก็แล้วแต่ที่มันร้ายไม่ว่าจะเป็นจากคนจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราย้อนกลับมาที่จุดพลังดีของเราได้ที่เราสะสมไว้ เราย้อนกลับมาได้ครับ ง่ายๆแต่ถ้าตรงนี้ไม่เข้าใจก็อยากจะให้นึกถึงบางคนซึ่งไปเจอปัญหา แล้วไปคิดจนเครียด หรือบางคนถึงขั้นรู้สึกว่าไม่เหลือใครเลย บางคนสะสมความเครียดนั้นไป บางคนถึงขั้นไปจบชีวิตตนเองแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยจะไม่เจอเหตุการณ์นั้นเพราะผมจะย้อนกลับมาที่จุดพลังดีคือเราไม่ใช่เก่งอะครับ แต่เราไม่ทำร้ายจิตใจตนเองด้วยการที่เราเนี่ยไปคิดมาก ตรงนี้อยากให้ลองฝึกจริงๆสำคัญมากจริงๆครับแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆมันเหมือนกับคุณยายที่ท่านไปแผ่เมตตากว่าที่พลังเมตตาจะเกาะอยู่ที่ตัวท่านมันใช้ระยะเวลาครับมันคือการแผ่เมตตาปกติ แต่ถ้าเราแผ่จนเข้าถึงความหมายของมันจริงๆแล้วเกิด อารมณ์ความรู้สึกที่แผ่ออกไปจริงๆมันต้องใช้ระยะเวลาการที่คนเราจะมีจุดพลังดีได้เป็นตีกรอบพลังดีเป็นเกราะพลังดีได้เนี่ย ไม่ง่ายครับแล้วจุดนั้นเนี่ยถ้าพัฒนาต่อเนื่อง ผมไม่อยากจะบอกนะ เพราะว่ามันเหมือนกับอะไรนะเป็นเรื่องมหัศจรรย์เพ้อฝัน มันจะเป็นจุดที่นำไปสู่การเกิดมวลพลังดีกลุ่มพลังดีจนกลายเป็น ดึงดูดโชคลาภแล้วก็สิ่งดีๆเนี่ยมาสู่ชีวิตของเราหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับเราไปต่อที่หัวข้อที่2ครับ ผมใส่ชื่อว่า spark พลังดี อยากให้นึกถึงครับสมาร์ทโฟน รถยนต์ถ้าคนเนี่ยไม่ไปตื่นเต้น ไม่ไปสนใจใส่ใจมันจริงๆไม่ไปตื่นตัวตื่นตาสนใจใส่ใจมันได้จริงๆเนี่ย เขาจะลงมือทำไปทำให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆไปลองแล้วลองอีกไปปรับแก้แล้วปรับแก้อีก จนมันเกิดขึ้นจริงๆไหม การนำมาใช้ของผมก็คือการที่ผมเนี่ย เจออะไรดีๆเนี่ยผมก็จะ spark รู้สึกมันตื่นเต้น ตื่นใจกับมันมันเหมือนกับเวลาไปทำงานถ้าสมัยก่อนผมก็มันคืองานปกติแต่ถ้าสมัยนี้ก็คือ งานนี้คืออะไรเราจะจดแล้วเราจะทำยังไงกับมันบ้างเราจะบันทึกยังไง คือชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยครับ ยิ่งถ้าใครที่เรียนหนังสืออยู่นะครับมาดูตรงนี้นะครับ เราจะเรียนหนังสือไปเฉยๆก็ได้ แต่เราจะ spark กับมันก็ได้ ยกตัวอย่างทุกวันนี้ผม spark กับอะไรผม spark กับพวกเราทุกคนครับ ที่เข้าหาตามเงื่อนไข ผม spark กับการที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ย ดียิ่งขึ้นมีการพัฒนายิ่งขึ้น เดี๋ยวก็จะบอกว่าสิ่งที่ผม spark ต่อไปเนี่ยคืออะไรบ้างต่อไปครับไปหัวข้อที่3ครับมันคือการที่เรา จงใจที่จะพาตนเองเนี่ยไปเริ่มให้ดีจริงๆแล้วพยายามให้มันเกิดการตื่นตัวสนใจมันคือการคึกคักที่แข็งขันมากๆให้เกิดขึ้นกับตัวเลือกของเราที่เราทำอยู่นั้น จากนั้นครับสำคัญที่สุดเลย ก็คือการที่เราฉลาดอยู่ให้นานคือค่อยๆเติมดีเข้าไป แปลว่าคนที่ทำการบ้านมาแล้วจริงๆจดจริงนึกจริงลองจริงนะครับมาแล้วเนี่ยจนเกิดข้อคิดต่างๆเติมเต็มเครื่องมือทั้ง4จุดทั้ง3เสาหลักเนี่ยไปแล้วจริงๆเนี่ยก็จะดึงสิ่งนั้นเนี่ยมาใช้เพื่อให้เราฉลาดอยู่ได้นานกับตัวเลือกของเรา มันเหมือนกับคนที่ผลิตรถยนต์แต่เขาไม่หยุดอยู่ที่รุ่นเดียวแต่เขาต่อยอด มันเหมือนกับสมาร์ทโฟน ไม่ได้หยุดอยู่ที่เครื่องแรกแต่เขาต่อยอดพัฒนาเขาอยู่กับมันนานเพื่อทำให้มันดียิ่งขึ้น ตัดจบหัวข้อที่3ไว้เพียงเท่านี้ครับหัวข้อที่4ท่านอาจจะรู้สึกว่า มันคืออะไรเรายังไม่ได้อะไรเลยไม่แปลกครับ หัวข้อนี้เนี่ยเป็นการพูดสั้นๆสบายๆแต่มันคือยอดของมันอยากให้พวกเราครับ ย้อนกลับไปทยอยลองตั้งแต่เกมที่1รวมถึงเกมต่างๆ ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเกิดว่าพวกเราคิดว่ามันคืออะไรนะ มันเป็นการให้กำลังใจมันเป็นไลฟ์โค้ชมันเป็นอะไรพวกนี้ไม่ใช่เลยนะครับ มันต้องไปจดไปนึกแล้วไปลองจริงๆแล้วก็เติมเต็มเครื่องมือพัฒนาเครื่องมือของตนเองจริงๆมันคือการตื่นเต้นไม่ใช่ตื่นเต้นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่มันคือการรักษาพลังของความตื่นเต้นนั้นให้อยู่ในระดับที่มันเหมาะสมแล้วอยู่ต่อเนื่องต่อเนื่องกับอะไรครับต่อเนื่องกับตัวเลือกที่เป็นชิ้นเป็นอันของเราจริงๆ อยากจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย อยากจะไปทำงานให้มันดีอยากจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้ดี แค่ชั่วครั้งชั่วคราวไม่สำเร็จครับ จะต้องทำให้ต่อเนื่อง ไปจนถึงผลครับ ซึ่งเหตุผลทั้งหมดครับ ที่ มีอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีอยู่ในเกมต่างๆครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ทยอยลองเกม1คนไทยเล่นจริงชาติไทยเจริญ หรือจะเลื่อนลงมาดูรายละเอียดข้างล่างก็ได้ อยากให้ไปดูจริงๆครับ ถ้าใครที่ลองมาถึงจุดนี้จริงผมแทบจะบอกได้ว่า มันคือการรับประกันครับ ว่าท่านจะสำเร็จได้ดีจริงๆ